อำเภอกันทรม ทุกอำเภอเลยเนาะในเขตใกล้ๆนี่แหละ นะครับวันนี้ก็ มีงาน กฐินนะครับกฐินสามัคคี นะครับที่ลูกหลานที่เป็นต้น นะครับแล้วก็จ้าง มรสพให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะ หลายปีแล้วนะครับ ที่พวกกันได้มีงานใหญ่ๆจังสี่วันนี้มีหลายท่านเข้ามา ร่วมเป็นเกียรตินำ นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค้อนะครับท่านกีฬาเครือกุล แล้วก็ทีมงานอสพลส ครับแล้วก็ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ดีใจครับพี่น้องก็ดีใจครับเจ้าภาพ ที่คุณเมธีปองพิทักษ์นะครับที่คิดไว้แล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับว่าพอ ผมจ้างหมอลำเด้ สิเฮ็ดบุญกฐินพี่นา ถอดวันที่2 พฤศจิกา ผมว่าแม่นอยู่บ่ละเฮ้ย ต่อบานเฮาเนาะ แม่นอยู่บ่ละเฮ้ยพออีหลีเลยพอ นะครับแต่เราเป็นคือมื้อนี้แหละนะครับความตั้งใจ นะครับความตั้งใจคืออยากเฮ็ด แล้วก็คืองบประมาณต่างๆนะครับในมื้อนี้ นะครับพี่น้องที่เห็นอยู่หรอกเนาะตั้งอยู่ในวัดนั่นแหละ ว่าจะสร้างโบสถ์เห็นมาหลายปีแล้วยังบ่ทันแล้ว นะครับใส่งบประมาณหลาย นะครับแต่เงินส่วนที่พี่น้องมาซอยกันมื้อนี้ก็ถือว่าพี่น้องเฮาน่ะได้มาซอยกันเนาะ นะครับก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกคนนั่นแหละเนาะยังหนีเนาะหลายๆบ้าน นะครับก็ดีใจนำพี่น้องนะครับ ในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวแต่ทางนายกผมพากับพี่น้องแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะคุยต่ออีก สักหน่อยหนึ่งนะครับขอเชิญ แล้วก็อีกต่อช่วงของคุณพิทักษ์ต่ออีกช่วงหนึ่งเนาะนะครับก็ขอเชิญนายกแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับก็ เรียนท่าน เจ้าของพื้นที่นะครับท่าน ผู้ใหญ่วุฒินันท์เนาะ ผู้ใหญ่วุฒินันท์นะครับสารภาพนะครับเนาะแล้วก็ท่านผู้ซอยทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ท่านสวตนะครับแล้วก็ผู้นำ ในพื้นที่นะครับของบ้านหนองสำราญทุกๆท่านนะครับแล้วก็ท่าน ประมาณปลัดป้องกันเฮาเนาะนะครับของทีมงานนะครับอสเฮาแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ รักษาความสงบทุกๆท่านนะครับก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านหนองสำราญนะครับและบ้านพื้นที่ใกล้เคียง ทุก ทุกหมู่บ้านและก็ทุกๆอำเภอเนาะที่ใกล้เคียงนะที่ร่วม มาชมการแสดงหมอลำในมื้อนี้นะครับซึ่งเป็นบุญกฐินนะครับที่นะครับเจ้าภาพนะครับมีความตั้งใจนะครับเนาะ จัดบุญกฐินขึ้นนะครับก็อยากให้พี่ให้น้องบ้านเฮานะครับเพราะว่านะครับ หลังๆมาช่วงบ้านเฮาเนาะนะครับตั้งแต่โควิดมานะครับบ่มีหมอลำคณะดังๆใหญ่ๆมาให้พี่น้องได้รับชมปานใดนะครับวันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลของบ้านเฮาเนาะนะครับที่พี่น้องบ้านเฮานะครับสิได้รับชมนะครับหมอลำคณะใหญ่ๆนะครับซึ่งเจ้าภาพมีความตั้งใจเนาะคือ เงินแต่ละบาทนะครับทุก100 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกท่านนะครับถือว่าเป็นการร่วมทำบุญกฐินนะครับอย่าไปคิดหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะนะครับซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินเบิดหลายกว่านั้นนะครับถือว่ามาร่วมทำบุญนำกันนะครับ ซึ่งในงานนั้นมื้อนี้เนาะพี่น้องบ้านเฮาครับเพราะว่างานในพื้นที่นะครับก็มีหลายนะครับเนาะ 3-4 หมู่บ้านนะครับซึ่งภารกิจนะครับผู้นำชุมชนนะครับก็หลายอยู่นะครับ ก็เพิ่นก็ แต่ว่านะครับก็เลือกสีมาพ่อพี่พ่อน้องนะครับบ้านน้องสำราญนะครับทางท่านผู้นั่นผู้ใหญ่ผู้ที่นั่นนะครับเพิ่นได้บอก ไว้ตั้งแต่ กลางเว้นนะเนาะนะครับก็ได้รับปากท่านพ่อผู้ใหญ่นะครับท่านพ่อผู้ใหญ่วุฒินั่นนะครับว่าจะมาร่วม ในงานในมื้อนี้นะครับซึ่งบาทอื่นก็ชี้แจงให้เพิ่นรับทราบเนาะนะครับส่วนภารกิจนะครับมันก็หลายนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเนาะนะเป็นมื้อนี้นะครับเห็นพี่น้องมามากหน้าหลายตานะครับก็ดีใจนะครับทางเจ้าภาพกับท่านผู้นำชุมชนนะครับทางชุมชนน้องบ้านหนองสำราญของเฮานะครับ ที่เห็นพี่เห็นน้องมาหลายนะครับก็ดีใจนำนะครับทางเจ้าภาพนำนะครับเนาะซึ่งในมื้อนี้นะครับก็ ได้รับเกียรติจากผู้รักผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะมาร่วมการร่วมงานนะครับกสิบ่มีหยังหลายเนาะกสิบ่ป้าพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าขั้นตอนยังหลายเนาะลำดับขั้นตอนยังหลายก็สิให้ทางผู้ใหญ่ผู้ที่นั่นนะครับได้ลำดับขั้นตอนหรือว่าได้ดำเนินการต่อครับขอบคุณครับ
คือตกคอยแท้ นายกรูปบ่รอบ่หรือจังไหน รออยู่ติ นะครับเดี๋ยวที่ทางเจ้าภาพใหญ่เพิ่นนะครับปฏิมาจุดประสงค์ของเพิ่นจัดงานในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเนาะผมก็สิบ่เว้าหลายเพิ่นได้ใช้เวลาอยู่ประมาณจัก20 นาที นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมสิต่อดอกจักข้าวหนึ่งจัก 4-5 นาทีก็ได้บ่หลายดอกเอาจุดประสงค์เน้นๆเลยเนาะนะครับขอเชิญครับ
ครับผมขอสวัสดีครับ กับผม นายเมธีป่องพิทักษ์นะครับซึ่งเป็นผู้ประสานทางหมอลำนะครับแล้วก็ขอโอกาสท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านพ่อผู้ใหญ่ท่าน กรรมการหมู่บ้านท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนนะครับจุดประสงค์ในการจัดงานกฐินสามัคคีซึ่งมื้อนี้นะครับ ทางหลวงพ่อเพิ่นก็ว่าให้จัดเป็นกฐินสามัคคีซึ่งมี เขาเอ่นว่ามีเจ้าภาพต้นอยู่นำกันอยู่ สามต้นหลักเนาะครับเนาะก็จะมีพี่น้องทางชาวเหนือแล้วก็หจก.เอ็มพีคอนกรีตนะครับแล้วก็ ตระกูล สุขวงศ์ตระกูลพงกิ่งแล้วก็ตระกูลป้อมพิทักษ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็พี่น้องชาวบ้านทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นประธานหลักคือกันแล้วก็พี่น้องทุกคนที่เขามาเบิ่งหมอลำมื้อนี้นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว คนละ100คนละ40 บาทก็ถือว่าท่านได้ทำบุญนะครับได้ทำบุญนำกันร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน ถือว่ามื้อนี้ได้เฮ็ดบุญร่วมกันนะครับกับผมกับผมมีอย่างหลายก็ขอให้พี่น้องขออวยพรอำนวยอวยพรอวยชัยให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญได้มาร่วมบุญร่วมกุศลได้มื้อนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญในสิ่งไหนให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการขอบอกเป็นก่อนน้อยๆนะครับน้อยๆแต่ก่อนเป็นนักเทศน์แหละขอบอกนิดหนึ่ง <laughs> เนี่ย พี่น้องเอ๋ยเจ้า มางานมื้อนี้ นะได้ร่วมบุญ ได้ทำบุญมื้อนี้ให้มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อ อาตาลายไปถูกยาสุมีมาไกล ให้เงินทองไหลเข้าเต็มตนดอกล้นดังนะทุกทุกคนผู้มาดัง ให้นับเงินแบ่งล้านโอ้ยรวยล้น ทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนให้มีเงินล้านอ่างกระโปง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมว่าอย่างเสียงอีสานเอาเมื่อน้ำอยู่นี่ เสียงดีแฮงเนาะก็ขอบคุณพี่น้องเฮาหนึ่งนะครับแต่ที่ขั้นตอนสุดท้าย พี่น้องเฮาเมาเลยยา คุณไหวเนาะเบิ่งทิศทางเนี่ยก็สอ พลสอนี่เข้มแข็งเด้ผมบอกให้จับอย่างเดียวหนึ่งผมบ่มีพี่น้องที่เป็นนักเลง นะครับ ผมบ่มีพี่น้องเป็นนักเลง พี่น้องผมมันคืออยู่นี่ทั้งเบิดนะครับ กินแล้วม่วน บ่ต้องไปทะเลาะวิวาทกัน เพิ่นจับไปแล้วเสียเวลาเจ้าของเนาะ พี่น้องเบิ่งกันเด้อ พี่น้องสิเบิ่งซอยผมอยู่บ่ รับประกันได้เนาะทางหน้าเนี่ย ผมเป็นทางหน้าจะเอาก่อนหมู่เท่าไหร่วะ โอ้ย รับประกัน ครับ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณทุกเจ้าหน้าที่ทุกๆ คนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอเชิญนะครับ ครับ ขอบพี่น้องเฮาก็ให้เบิ่ง ให้มีความสุขนะครับ ให้พี่น้องเฮาเดินแล้วกับมื้อนี้คือสิแจ้ง